คือคดีชีวิตเนี่ยมันคือเรื่องของภาพลักษณ์เขาติดตามแล้วเขาช็อกเขาตกใจ ยิ่งเดินน่ะยิ่งเหมือนวัวพันหลักนะคะ ยังไม่เห็นช่องทางแสงสว่างที่จะเดินไปสู่ปลายอุโมงค์ได้ มันพังเฉพาะชีวิตตัวเองก็พอนะอย่าไปพังชีวิตครอบครัวพี่บอยว่ามันน่ากลัวนะเรื่องที่เกิดขึ้น อันนี้ปูอย่าเพิ่งฟ้องฉันนะฉันก็พูดตามข่าวเนาะ จริงใจเล่าค่ะ EP นี้เรื่องที่พี่บอยอยากจะเล่าเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ กล่าวถึงบุคคลที่ก็ถือว่าเขาก็จริงจังกับชีวิตนะคะ ก็มีการฟ้องร้องเป็นคดีความแล้วก็ อยู่ในจุดที่พี่บอยต้องระมัดระวังเอาดีกว่า เพราะว่าทำงานมา 20 กว่าปีเนี่ยไม่เคยจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ วันนี้จะเล่าเรื่องราวของคุณปูมัณฑนาโหสิริหรือปัจจุบันใช้ว่าปูมัณฑนาหิมะทองคำคือปูมัณฑนาเนี่ยอันนี้เกริ่นก่อนพี่บอยรู้จักเขาตั้งแต่เราเริ่มทำงานในวงการบันเทิงใหม่ๆเนาะเขาผ่านการประกวดนางงาม แล้วก็โด่งดังสวยงามหน้าคมเป็นสาวใต้ ถ้าจำไม่ผิดคือนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็เข้าวงการเป็นนักแสดงช่อง 7 ก็รู้จักสัมภาษณ์น่ารัก เป็นคนที่คุยสะดวกคุยง่ายมาก แล้วก็ไม่เจ้ายศเจ้าอย่างเลย เป็นคนที่ณเวลานั้นเนี่ยพี่บอยเจอก็พูดคุยปกติ ล่าสุดเอางี้ดีกว่าล่าสุด ซึ่งน่าจะเป็น10 ปี เกือบ10 ปีแล้วว่าเคยไปอุดหนุนร้านปิ้งย่างบาร์บีคิวแบบเกาหลีเขาที่ซอยแถวแถวทองหล่อนะคะแจ่มจันทร์ไหมถ้าจำไม่ผิด นั่นแหละคือครั้งสุดท้ายแล้วปูก็น่ารักกับพี่บอยมากนะคะแต่ว่าเรื่องที่จะเล่าวันนี้เนี่ยมันก็แน่นอนว่าพี่บอยจะเล่าตาม fact นะคะพยายามตัด emotional ออก เพราะว่าคิดว่าเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนก็คงจะเบื่อ แหละแต่แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่อยากจะรู้เนาะโดยเฉพาะเขาหมดตัวจริงไหม เขาถูกหย่าจริงไหมเขาเลิกกับสามีนักการเมืองนะคะพี่หานจริงหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่พี่บอยจะเล่าในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะย้ำเนาะอาจจะไม่สุด เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไปกระทบภาพกระทบชื่อเสียงของคุณปูมัณฑนาหรือน้องปูมัณฑนาที่พี่บอยรู้จักนี่แหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะพยายามนะคะเล่าให้คนดู EP นี้เห็นเป็นเรื่องๆเป็นฉากๆไปว่าอะไรอย่างไรนะคะ อะไรที่พี่บอย เล่าแล้วบอกว่ามันเป็นข้อเท็จจริงก็จะเป็นข้อเท็จจริงนะอะไรที่เล่าแล้วเป็นข่าวลือก็จะขยี้เป็นข่าวลือนะ แล้วก็ออกตัวล้อปัดเลย ปู อยากสัมภาษณ์ปูมาก แล้วเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าปูควรจะมาคุยกับพี่บอย เพราะพี่บอยก็มีคำถามมีอะไรเยอะแยะ เราอยากจะเข้าไปคุย เพราะมันมีประเด็นหลาย ๆ ประเด็นที่พี่บอยคิดว่ามันก็ไม่แฟร์กับปู เรื่องราวเนี่ยเยอะแยะเลย ปูควรจะออกมาชี้แจงบอกเล่าหรือพูดมุมตัวเองบ้างเนาะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้มีปูพูดก็มีไปยื่นไมค์หน้าสอนอบ้างอะไรบ้าง ก็มีพื้นที่แล้วก็พร้อมนะคะ ที่จะสัมภาษณ์ปูมัณฑนาค่ะ ก่อนจะลงรายละเอียดมีข้อมูลเยอะมากทำการบ้านเยอะมากเนี่ยเธอเยอะมากขอบคุณสปอนก่อนนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ดูแลและสนับสนุนให้เกิดจริงใจเล่านะคะฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะวันนี้แนะนำ Bond Booster Hair Treatment นะคะเขาจะเป็นตัวบำรุงเส้นผมเราใช้ได้เหมือนครีมนวดเลยสระผมเสร็จแล้วเอาตัวนี้หมักชโลมเอาไว้ 3-5 นาทีแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะน้ำสะอาดเนี่ยคุณจะสัมผัสถึงเส้นผมของคุณที่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าสารสกัด BAS เขาจะไปช่วยทำให้เส้นผมที่เสียเนี่ยกลับมาแข็งแรงนะคะใครที่เจอความร้อนเจอสเปรย์ไปดัดทำสีแห้งฟูลองตัวนี้ดูนะคะเขามี3ขนาดนะคะมี 220 ml แบบหลอด 500 ml คุ้มค่า บิ๊กเบิ้มและ 50 ml ค่ะหาซื้อได้ในออนไลน์เนี่ยสะดวกเลยหรือว่าในซูเปอร์มาร์เก็ต 7-Eleven ร้านบิวตี้ทั่วประเทศคุณก็สั่งซื้อได้ Line แอปพลิเคชันของเขา Line OA นะคะ Fager Thailand search เข้าไปก็มีเหมือนกันและง่ายกว่านั้นคือพี่บอยปักตะกร้าแล้วคุณก็สั่งซื้อได้เลยนะคะย้ำนะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ Bond Booster Hair Treatment ที่ขายดีอันดับ 1 2 ปีซ้อนของ Fager Thailand ค่ะรีบกดรีบลองเธอย้ำเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ มา ลงเรื่องกันเอาข้อเท็จจริงก่อนนะอันนี้จะย้ำนะข้อเท็จจริงก็คือเรื่องราวเนี่ยมันถูกเปิดเผยมาโดยรัศมีนะคะก็คือลูกหมีรัศมีนางงามนางแบบกรกฎาคม67ก็คือกลางปีที่แล้วว่ามีการโดนนักแสดงมายืมเงิน บาบาบาแล้วก็ขยายความสุดท้ายกลายเป็น ชื่อก็คือปูมัณฑนาก็ไปที่สน.ทองหล่อเอาอย่างเงี้ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยลูกหมีกับปูมัณฑนาเนี่ยนะอันนี้คู่กรณีที่เป็นข่าวในวงการบันเทิงดังๆใหญ่ๆเนี่ยเขาจะฟ้องกัน2ส่วนส่วนแรกก็คือคดีแพ่งก็คือการกู้ยืมเงินและคดีอาญาซึ่งคดีอาญาเนี่ยมี2คดีก็คือฉ้อโกงเขาก็บอกว่าหลอกลวงฉ้อโกงเอาเงินเขาไปกับปล่อยเช็คมาเพื่อจะใช้หนี้แต่กลายเป็นเช็คเด้ง4ใบนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยคดีแพ่งเนี่ยศาลแขวงพระนครใต้เนี่ยก็ตัดสินตั้งแต่13มิถุนา68ก็เรียกว่าเรื่องนี้นะคะข้ามปีมาปีกว่าละศาลชั้นต้นพิพากษาให้ลูกหมีชนะคดีแล้วก็ให้ปูมัณฑนาเนี่ยค่ะชำระเงินเนี่ยประมาณ2ล้านกว่าๆพร้อมค่าทนายค่าดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอไม่มีเงินจ่ายเนี่ยมันก็จะไปสู่กระบวนการใดๆนะเช่นกระบวนการบังคับคดีและถ้าไม่มีทรัพย์สิน สมบัติบ้านที่ดินรถยนต์ให้ไปยึดก็จะสู่กระบวนการของการฟ้องล้มละลายอันนี้คือ process เนาะซึ่งอันนี้เนี่ยคิดว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของคดีแพ่งมันจบไปแล้วตอนนี้ก็มาสู้กันเรื่องคดีอาญาซึ่งฝั่งทนายที่ดูแลคดีให้กับลูกหมีเนี่ยก็คือทนายเดชา ทนายเดชาเนี่ยก็บอกว่ากระบวนการในการดำเนินการในคดีนี้เนี่ยเมื่อวานโทรคุยนิดนึงยังอยู่ในกระบวนการศาลก็ต้องพิจารณาในส่วนของคดีอาญาเพราะว่ามันมีสองส่วนใหญ่ๆก็คือคดีที่เป็นฝั่งเรื่องของฉ้อโกงกับคดีเช็คคดีเช็คเนี่ยถ้าเช็คมันเด้งเนี่ย เช็ค1ใบนะตามกระบวนการที่ทนายเดชาเล่าเร็วๆเนี่ยว่าก็จะประมาณจำคุก1ปีนะคะทีนี้เนี่ยเรื่องราวมันก็อันนี้คือส่วนของรัศมีใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่สะท้อนไปอีกว่าเจ้าหนี้ของคุณปูมัณฑนาไม่ได้มีรัศมีคนเดียวไม่ได้มีลูกหมีคนเดียวมันมีคนอื่นด้วยเขาว่ากันว่าอันนี้เนี่ยไม่ยืนยันแต่เช็คแล้วเขาว่ากันว่าคดีที่คุณปูมัณฑนาเจอเนี่ย ฟ้องเนี่ยมีคนเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องคุณปูในเรื่องของเงินทองเนี่ยหลายคดี รวมกันเนี่ยหลายคนและหลายๆคนรวมกันเนี่ยประมาณ 15-18 คดีอันนี้คือข้อมูลซึ่งส่วนใหญ่เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการกู้ยืมเงินนะคะเอาเงินเขาไปเรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่พี่บอยจะเล่าหลักในวันนี้แต่เรื่องที่จะเล่าในวันนี้ก็คือข่าวลือที่มันมามากมายนะคะแล้วก็การโพสต์ข้อความบนโซเชียลของปูมัณฑนาที่ไม่ได้ระบุว่าด่าใครหรือพูดถึงใครหรือเอ่ยกล่าวถึงผู้ใดแต่ว่าคนก็พุ่งตรงไปว่ามันก็มีคู่กรณีอยู่ไม่กี่คนนะคะเจ้าพ่อสื่ออะไรอย่างนี้พี่บอยขออนุญาตเอ่ยนามนะคะคนก็ตีความเนาะนี่พี่บอยไม่ได้ตีความเองนะคะพี่หนุ่มกรรชัยเขาก็ตีความว่าเป็นการประชดไม่พอใจพี่หนุ่มกรรชัยเนาะแต่ว่าพี่หนุ่มกรรชัยก็มีการฟ้องร้องกับคุณปูมัณฑนานั่นแหละก็มีคดีต่อกันนะคะทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเล่าต่อมา step ต่อมาที่มันเป็น step ที่คุณและหลายคนก็สงสัยเพราะว่ามันก็มีตัวอักษรย่อข่าวลือซึ่งไม่ได้ระบุนะไม่ได้ระบุว่านี่คือการพูดถึงคุณปูมัณฑนาแต่บริบทเชื่อมโยงมันก็กล่าวถึงปูมัณฑนานั่นแหละว่าขณะนี้เนี่ยนะคะมันมีเรื่องของการสามีขอหย่ามีการจดทะเบียนหย่าเรียบร้อยถูกไล่ออกจากบ้าน ทรัพย์สินไม่มีเลยซึ่งอันนี้เนี่ยพี่บอยว่ามันเป็นเรื่องของการพูดถึงกล่าวโดยไม่มีสาเหตุหรือกล่าวโดยไม่มีหลักฐานพี่บอยใช้คำนี้แล้วกันถ้าจะบอกว่าเขาหย่าเราก็ยังไม่เห็นทะเบียนสมรสการหย่าถ้าถูกไล่ออกจากบ้านเราก็ไม่ได้เห็นชีวิตของปูมัณฑนาว่าเขากล่าวเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นมันก็มีคำถามที่พี่บอยอยากจะสัมภาษณ์ปูมัณฑนาแหละมากมายนะคะทีนี้คนก็ขยายไปอีกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอันนี้ปูอย่าเพิ่งฟ้องฉันนะฉันก็พูดตามข่าวเนาะปูมัณฑนาเนี่ยถูกตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเรื่องของการหย่ากับสามีคือพี่หานและการถูกไล่ออกจากบ้านเป็นเรื่องจริงมันคือภาพการแสดงหรือเปล่าอันนี้คือการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยของคนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพฤตินัยกับนิตินัยมันสวนทางกันเราก็ต้องทำอะไรบางอย่างให้เกิดนิตินัยเพื่อไปสู่ชีวิตที่มันตั้งหลักตั้งฐานเป็นเกมชีวิตที่ต้องเดินในขณะที่นิตินัยก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งอันนี้พี่บอยพูดกว้างๆนะยังไม่ได้สรุปนะคะว่าเขาเลิกกับผัวเขาหรือเขาไม่มีสมบัติจริงนะคะทีนี้เนี่ย มันก็มีข่าวอีกแหล่งหนึ่งที่มากล่าวถึงและเล่าให้พี่บอยฟังว่าคือบางครั้งเนี่ยลูกหมีเนี่ยอาจจะต้องไปขอยึดทรัพย์นะคะบังคับคดีในการที่จะเอาทรัพย์สินมาขายเพื่อจะใช้หนี้ทีนี้เนี่ยมันก็มีแหล่งข่าวของพี่บอยบอกว่าจะเอาเงินหรือจะเอาของสมบัติอะมาใช้หนี้ได้ยังไงก็เพราะว่ามันไม่มีของให้บังคับคดีไปยึดมาแล้วนะคะเนื่องจากขณะนี้เนี่ยค่ะเขาเรียกอะไรเจ้าหนี้ก็อาจจะบังคับคดีไปหมดแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าปูมัณฑนาไม่สามารถใช้หนี้ได้ใน การถูกฟ้องนะคะว่าจะเป็นคนที่1คนที่2คนที่3รวมถึงลูกหมีรัศมีเนี่ยก็อาจจะเดินทางไปสู่ step สุดท้ายก็คือการแจ้งหรือการสั่งให้มีการเป็นบุคคลล้มละลายซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น step ต่อไปเนาะแต่ตอนนี้เขายังนะเดี๋ยวมาฟ้องพี่บอยนะพี่บอยไม่ได้พูดว่าเขาล้มละลายนะแต่ว่าสู่กระบวนการตรงนั้นทีนี้เนี่ยเรื่องทั้งหมดอีกลือมีข้อเท็จจริงก็คือที่พี่บอยพูดเรื่องศาลเนาะลือแต่สิ่งหนึ่งที่พี่บอยอยากจะพูดก็คือตอนนี้เนี่ยคดีมันมี2ส่วน ชีวิตของปูมัณฑนาอันนี้พูดแบบนักข่าวบันเทิงที่จะเล่าสไตล์พี่บอยเนี่ยฝั่งหนึ่งเป็นเรื่องของคดีในศาลซึ่งอย่างที่บอกนะคะมันก็มีหลายคดีหลายคนทั้งในวงการนอกวงการแต่ที่เรารับรู้กันก็คือคู่กรณีคู่กันเลยก็คือลูกหมีรัศมีเนี่ยก็อยู่ในกระบวนการที่มอบหมายนะคะให้ทนายเดชาดำเนินการในขณะเดียวกันฝั่งปูมัณฑนาก็มีทนายประมาณซึ่งท่านก็มีทีมทนายเป็นลูกสาวที่เรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์เนี่ยมาดูแลคดีให้ว่ากันไปเนาะอันนี้เมาส์มอย ก็ทนายดังทั้งคู่ทนายเก่งทั้งคู่ทนายที่มีชื่อเสียงคนรู้จักทั้งคู่ก็คือลูกหมีทนายเดชาส่วนอาจารย์ประมาณก็ดูแลให้ปูมัณฑนาทีนี้เนี่ยสิ่งที่บอยอยากจะบอกก็คือเรื่องของกระบวนการในศาลมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่กฎหมายกระบวนการยุติธรรมตำรวจท่านผู้พิพากษาต่างๆเขาก็มีกระบวนการที่ตรวจสอบเหมาะสมถูกต้องแต่สิ่งที่บอยจะพูดในอีกฝั่งหนึ่งและจะขยี้เนี่ยนะก็คือเรื่องของ คดีชีวิตเธอขณะนี้เนี่ยปูมัณฑนาถือว่าเป็นคนใน วงการบันเทิงนะเพราะยังมีผลงานอยู่บ้างนะคะแต่ช่วงหลังๆก็หายไปเนี่ยคนก็ตกใจเนาะมันคือเรื่องของภาพลักษณ์คือคดีชีวิตเนี่ยมันคือเรื่องของภาพลักษณ์มันคือเรื่องของสิ่งที่คนเนี่ยเขาติดตามแล้วเขาช็อกเขาตกใจเพราะอะไรเพราะว่าวันที่ปูมัณฑนาแต่งงานหลายคนก็บอกโอ้โห ปูเธอโชคดีมากเลยเธอได้สามีตระกูลหิมะทองคำพี่หานดูรักเธอมากพี่หานเขารักปูจริงๆนะเวลานั้นฉันไปทำข่าวอยู่เธอสวยมากในวันแต่งงานเธอแต่สิ่งที่บอยจะบอกก็คือวันนี้เนี่ยเกมในศาลมันคือเกมในศาลแต่เกมชีวิตเนี่ยพี่บอยยังจะบอกปูแบบนี้เนาะว่าเรายังไม่ได้เห็นวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องถูกควรของปูมัณฑนาพี่บอยคิดว่าอันนี้เป็นต้องให้คนที่เข้ามาช่วยนะคะเพราะว่าเรื่องวันนี้เนี่ยเกมชีวิตที่ปูกำลังจะเดินเนี่ยมันเป็นการเดินเกมชีวิตที่ยิ่งเดินน่ะยิ่งเหมือนวัวพันหลักนะคะยังไม่เห็นช่องทางแสงสว่างที่จะเดินไปสู่ปลายอุโมงค์ได้ในขณะเดียวกันนะคะการโพสต์ข้อความด่าทอในโซเชียลเนี่ยมันก็เข้าใจว่าปูอาจจะอยากระบายแล้วก็ตอบโต้ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองถูกกระทำเนาะแต่ว่าภาพที่มันออกมาเนี่ยมันก็ดูไม่ดีอ่ะอันนี้พี่บอยก็พูดเนาะดูไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยอยากให้ปูออกมาสู้นะคะสู้ความจริงสมมุติว่าไม่ใช่สมมุติอะมันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วเรื่องเป็นหนี้ก็ออกมาสู้นะคะว่าจะใช้หนี้ จะทำอย่างไรมาทำงานแล้วก็ใช้หนี้ขอให้เจ้าหนี้รอเวลา แล้วก็สร้างทุกอย่างที่มันดูแย่นะคะกลับขึ้นมาในแง่ของภาพลักษณ์เนาะพี่บอยว่ามันก็สำคัญแล้วก็พี่บอยว่าวันนี้สิ่งที่ทุกอย่างมันดูไม่ค่อยโอเค ก็คือเรื่องของ process ในการเดินทางในสู่การออกสื่อต่างๆเนี่ยมันดูไม่ใช่อ่ะ ก็ให้กำลังใจนะพี่บอยพูดวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้แบบความว่า จะมาซ้ำเติมทับถมเนาะมันก็มีคนเล่าให้พี่บอยฟังว่าคือเขาเป็นซึมเศร้าพี่บอยเขาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่อย่างที่พี่บอยอยากจะบอกก็คือเงินทองมันเยอะเนาะก็ถูกแฉจากคนนู้นคนนี้ว่าภาพที่สร้างกับร่างที่เป็นเงินที่ใช้นะจ่ายออกไปกับเงินที่เข้ามามันไม่ balance กันมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปกู้หนี้ยืมสินอันนี้คือสิ่งที่เขาก็เล่าเขาก็บอกกันเนาะแต่พี่บอยก็ย้ำนะคะว่าจนถึงวันนี้เนี่ยใดๆก็แล้วแต่คนเรามันพลาดกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพลาดแล้วเราก็ลุกขึ้นมาเนาะในการที่จะสู้อ่ะคืออะไรที่มันพลาดอ่ะพี่บอยไม่ได้มองว่าคนเรามันต้องแบบสวยงามเนาะมันสะดุดกันได้มันพลาดกันได้ เมื่อพลาดเราก็แก้ไขนะคะเมื่อพลาดเราก็ลุกขึ้นมาในการที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าเราสู้อยู่ เรากำลังจะใช้หนี้อยู่ เราอาจจะไม่ต้องออกมาพูดอะไรเยอะแต่เราทำเราอาจจะไม่ต้องมาแสดงอะไรมากมายตอบโต้นะแต่เราสู้ในสิ่งที่เราคิดว่าเราถูกต้องแล้วก็แก้ปัญหาถ้าผิดก็แก้ไขถ้าถูก เราก็ยืนยันในความถูกต้อง อันนี้ก็คือพูดในมุมของการให้กำลังใจเนาะพี่บอยว่าปูมัณฑนาก็มีศักยภาพอีกคนนึงนะ จริง ๆ เป็นคนที่เล่นละครก็ดีนะ แล้วก็สวยนะ พี่บอยยังก็ช่วยกันเนาะในการที่เราจะทำให้ปูกลับมามีงานน่ะก็คงคล้ายๆกับคนก่อนหน้านี้เนี่ยที่เอาของเขาไปจำนำอ่ะพี่ว่าภาพมันก็คล้ายๆกัน แต่เราก็สู้ให้เห็นไงแล้วพี่บอยว่าเจ้าหนี้เขาก็อยากได้เงินคืนเขารอได้ เขาคงไม่อยากไปขึ้นโรงขึ้นศาลให้มันวุ่นวายนะคะ จนถึงวันนี้จนถึงณเวลานี้ก็ให้กำลังใจปูนะว่า อย่าให้ชีวิตมันพังนะมันพังเฉพาะชีวิตตัวเองก็พอนะอย่าไปพังชีวิตครอบครัวพี่บอยว่ามันน่ากลัวนะแล้วก็ขอให้ไม่เป็นความจริงเนาะไอ้เรื่องที่มีปัญหากับสามีหย่ากันโดนไล่ออกจากบ้านพี่บอยว่ามันก็จะถูกสังคมหรือว่าถูกเขาเรียกว่าอะไรอะเศร้าแล้วเศร้าอีกอะแย่แล้วแย่อีกเนาะฮึบ ปูมัณฑนาฮึบเราเคยรู้จักกันเราว่าน้องน่ารัก เราก็คิดว่าไม่คิดว่ามันจะเดินทางมาถึงแบบนี้เนาะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็อยากจะคุยนะคะ อยากจะสัมภาษณ์ก็ยังย้ำอยู่ว่าอยากจะสัมภาษณ์นะคะ ก็ชีวิตในศาลให้ศาลตัดสิน แต่ชีวิตของเราเราต้องคุมบังเหียนและแก้ไขชีวิตของเราค่ะ ก็หาที่ปรึกษาดีๆเนาะแล้วเราก็ทำตัวตามที่ที่ปรึกษาเขาแนะนำพี่บอยเชื่อว่าวิกฤตชีวิตตรงนี้มันจะผ่านไปได้ค่ะ เขาไม่รักเราหรือคู่กรณีเขาเกลียดเราไม่เป็นไร แต่เราต้องรักตัวเองแล้วสู้เพื่อให้ตัวเองกลับมามีที่ยืนนะคะ นี่คือเรื่องราวของจริงใจเล่าค่ะ ช่วงท้ายแนะนำผลิตภัณฑ์ค่ะคุณขาบอน Booster Hair Treatment ขายดี 2 ปีซ้อน อันดับหนึ่งของ f a g e r Thailand นะคะ ตัวนี้เหมือนครีมนวดเธอสระผมเสร็จแล้วตัวนี้หมักไว้ 5 นาทีล้างออก เห็นผลทันทีถึงการเปลี่ยนแปลงว่าเส้นผมของเรามีคุณภาพมากขึ้นนะคะ ใครที่เจอสี เจอความร้อน เจอสเปรย์แล้วผมมันฟู ผมมันเสีย ผมมันแห้ง ผมแตกไปใช้ตัวนี้บำรุงค่ะ มี 3 ขนาดนะคะ แบบหลอด 220 ml แบบบิ๊บเบิ้มเลย เป็นซองใหญ่ 500 ml และแบบพกพาไปต่างจังหวัดขึ้นเครื่องได้ 50 ml ค่ะ หาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ต7-Eleven ร้านบิวตี้ทั่วประเทศรวมไปจนถึงออนไลน์นะคะฟาเกอร์ไทยแลนด์ค่ะ พี่บอยปักตะกร้า พี่บอยปักลิงก์เอาไว้ก็กดปุ๊บสั่งซื้อได้เลยนะคะ ย้ำนะคะ ราคาไม่แรงแต่คุณภาพแรงมาก และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่วันนี้พี่บอยแนะนำโปรโมชั่นดีๆนะคะโตโยต้าค่ะ นี่คือรถยนต์ขวัญใจมหาชนคนไทยตลอดกาลนะคะ เขามีข้อเสนอสุดพิเศษประจำเดือนกันยายนนี้ค่ะ ถ้า Cross ตอนนี้กับ Corolla Cross พร้อมโปรสุดคุ้มเป็นเจ้าของง่าย และ Yaris Cross พร้อมโปรดีๆที่ผ่อนสบาย ย้ำ moment นี้ต้องมี Cross นะคะ Corolla Cross ผ่อนต่ำ 7,734 บาทต่อเดือนนะคะ พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 หรือดอกเบี้ย 0% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 Yaris Cross ผ่อนเริ่มต้น 6,565 บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือดอกเบี้ยพิเศษ 1.55% สามารถสแกนดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง QR code ที่ขึ้นตรงนี้นะคะ ย้ำทุกคนนี่คือโปรดีมากๆจาก Toyota ค่ะ โปรดีสุดคุ้มนี่มีจนถึง 30 กันยายนนี้นะคะ อีกไม่กี่วันเข้าไปดูได้เลย โปรดีๆ แบบนี้มีไม่บ่อย แต่ รถคุณภาพดีมีตลอดนั่นคือรถยนต์ Toyota รถยนต์ขวัญใจมหาชน คนไทยค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ตั้งใจฟังขอบคุณค่ะ